นี่ฮะทำบุญโลงศพต้องมา บริจาคโลงศพครับผมกำลังเจอปัญหาครับ
เหมือนเพจเรากำลังโดนอะไรบางอย่างซึ่งเราก็ไม่แน่ใจ
ครับวันนี้ครับพี่น้องลูกเพจผมมาที่ วัดหัวลำโพงครับวันนี้เนื่องจากไม่สบายใจครับมากลางดึกเลยวันนี้พาพี่น้องทีมงานมาด้วยอยากจะมาขอพรครับแล้วก็มาทำบุญด้วยเนื่องจากตอนนี้นะครับแฟนเพจของโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยครับเกิดปัญหานิดนึงก็คือสิ่งที่ผมโพสต์ไปไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอการสอนหรือว่าภาพนิ่งหรืออะไรก็ตามนะครับในเพจเราเนี่ยมันไม่ถูกส่งไปถึงลูกเพจของผมนะครับก็คือ Facebook ของเรามีคนติดตาม 200,000 คนแต่ว่าตอนนี้ลูกเพจของผมเห็นคนเห็นแบบหลักพันคือน้อยมากมีคนกดไลค์หรือมีคนได้ดูเพจของเราน้อยแบบผิดปกติมากนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้จะเกิดใครมาแกล้งหรือว่าไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรจาก Facebook นะครับก็วันนี้อยากได้ความสบายใจก็เลยมาทำบุญนะครับเผื่อเจ้ากรรมนายเวรจะให้อภัยเรานะครับขั้นตอนแรกถ้าใครเคยมาที่นี่ครับก็ต้องมาเขียนก่อน เขียนชื่อแล้วก็เซ็นลายเซ็นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเอาเงินไปบริจาคตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะเขียนเป็นเขาเรียกว่าใบเสร็จในการบริจาคทีหนึ่งนะครับ เขียนเสร็จแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไป ต่อแถววันนี้คนเยอะมากเลยแถวอยู่นู่น แถวเริ่มต้นตรงเนี้ย <laughs> โอ้โหพระเจ้าวันนี้คนอย่างเยอะ โอเคฟับ แต่นั่นยังไงวันนี้ก็ต้องทำบุญให้ได้เพราะว่า อยากให้ยอด Facebook Engage กลับมาครับสาธุ โอเค ตอนนี้ผม ไปเขียนกรอกมาเรียบร้อยแล้วครับเราได้ใบมูลนิธิร่วมกตัญญูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนต่อไปนะครับธรรมเนียมของการบริจาคโลงศพก็คือเราจะเอาชื่อของเราเนี่ยไปแปะที่โลงศพตามความเชื่อก็คือการสะเดาะเคราะห์นะครับก็เอาชื่อของเราแล้วไปผูกกับโลงศพให้ความชั่วร้ายให้ความแบบให้เคราะห์ร้ายอะไรพวกนี้มันคลาดแคล้วไปกับการเผานั่นเองนะครับ ความคลาสสิกของที่นี่ก็คือผมมากี่ครั้งก็คือยังเป็นแป้งเปียกเหมือนเดิมเนี่ยนะครับยังเป็น original นะครับแล้วก็ความคลาสสิกก็คือเอาแป้งเปียกเนี่ยครับมาโปะ เดี๋ยวเราจะเอาชื่อของเราเนี่ยครับไปแปะที่โลงศพนะครับ มา นี่ฮะทำบุญโลงศพต้องมา บริจาคโลงศพครับนี่ก็คือ ร่วมบริจาคนะครับเราก็แปะไป ขออนุญาตภาวนานะครับ ผมโปรดิวเซอร์ยุงนะครับตอนนี้ผม และ Facebook Fanpage ของผมกำลังเจอปัญหาครับ เรา ถูกปิดกั้นการมองเห็นจาก Facebook นะครับ สิ่งที่เราโพสต์ความรู้หรือคลิปอะไรทุกอย่างที่โพสต์ไป ไม่ถึงลูกเพจครับ เจตนาของเราคือเราอยากทำคลิปความรู้นะครับส่งผ่านไปถึงลูกเพจนะครับไปสร้างประโยชน์ได้เยอะๆแต่ตอนนี้ เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับผมอยากจะขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ ผมได้ละเมิดนะครับได้ทำผิดไปยังไงนะครับผมขอให้อภัยให้ผมนะครับขอให้ แฟนเพจของผมนะครับกลับมา มีชีวิตเหมือนเดิมนะครับอยากให้แฟนเพจผมเอาความรู้เอาสิ่งดีๆไปเผยแพร่ให้กับลูกเพจได้เหมือนเดิมนะครับ รบกวนด้วยครับผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมด้วยครับ น้องๆ
ครับ
เคยมาทำบุญที่วัดนี้ไหม
ยังไม่เคยเลยครับ
โอเค รู้ไหมว่าเนี่ยเขาต้องแปะที่โลงศพ
โอ้ยอันนี้ไม่รู้เลยพี่เพิ่งรู้ครั้งแรกเลยครับ
โอเค ไปเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ทำซะครับโอเค ต้องการมาวันนี้จริงๆมาเพื่ออะไรวะ
วันนี้มาสะเดาะเคราะห์ครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปรู้สึกว่าเราคนไม่เห็นเราเลยครับวันนี้ที่เราทำไปในเพจเนี่ยครับมีคนไม่เห็นเราเลย
เหมือนเพจเรากำลังโดนอะไรบางอย่างซึ่งเราก็ไม่แน่ใจ
ครับ
วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาทำอะไรเพื่อ ให้เรารู้สึกสบายใจแล้วกันนะครับ
ตอนนี้ก็น้องๆก็กำลังแปะชื่อตัวเองอยู่นะครับ สิ่งที่เรามาทำวันนี้ผมว่า จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าแฟนเพจเราจะกลับมาหรือเปล่า
ครับ ครับผม
แต่อย่างน้อยเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำน่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเราให้เราเข้มแข็งขึ้นตอนนี้เอาตรงนะท้อไหม
ท้อครับ
ท้อไหม
บอกตรงท้อมากครับตอนนี้
ท้อเนาะท้อเนาะโอเคก็ผมไม่รู้หรอกครับว่าการทำในวันนี้มันช่วยอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นความเชื่อนะครับอาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่สุดท้ายอ่ะผมว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราทำกันเป็นกำลังใจแหละนะครับเป็นกำลังใจให้เราแน่นอนนะครับแล้วก็ผมฝากแล้วกันนะครับใครที่เป็นลูกเพจผมแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือว่าเป็นลูกเพจผมนะครับเห็นโพสต์ของผมคำคมตอนเช้าหรือว่าเห็นคลิปวิดีโอที่ผมพยายามจะสอนรบกวนด้วยครับรบกวนให้คุณช่วยกดแชร์ช่วยกดคอมเมนต์หน่อยผมหวังว่าแฟนเพจของเราจะกลับมาสร้างประโยชน์ได้ให้กับพี่น้องนะครับคนไทยเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยนะครับก็ยังไงนะครับสุดท้ายผมขออนุโมทนานะครับส่งความดีที่เรามาทำในวันนี้นะครับส่งผลบุญให้ไปสู่ลูกเพจเราทุกคนด้วยนะครับก็ขอให้ลูกเพจทุกคนมีชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตไปได้นะครับและหวังว่าพวกเราจะผ่านไปได้ครับโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับ